สวัสดีครับชาว SpursMan ทุกคนนะครับ อ่า ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันก่อนเกมที่เราจะออกไปเยือนเบิร์นลี่นะครับในพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ เตะวันอาทิตย์เวลาสามทุ่มนะครับสำหรับแมตช์นี้ก็ต้องถือว่ากู้ศรัทธาให้แฟนบอลหน่อยสำหรับนัดนี้ เพราะว่านัดที่ออกไปเยือนมูล่ายอมรับเลยว่าผิดหวังแล้วก็ ส่วนตัวคือรับรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่สำหรับนัดที่เจอมูล่านะ เพราะว่าทีมมันถ้าเอาตามความเป็นจริงมันค่อนข้างที่จะห่างชั้นแต่เราเล่นกันแบบ เหมือนเราไม่ได้ไม่ได้เหนือกว่าเขาสักเท่าไหร่เลยเขาเขาเขาดูเขาดูดีกว่าเราด้วยซ้ำอ่ะนะ ก็มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดเดาสำหรับ WhoScored กันนะครับ ก็ สิบเอ็ด ตัวจริงมาในระบบ สาม สี่ สาม แผนเดิมของคอนเต้ที่ใช้กับสเปอร์ตอนนี้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วก็จะเป็นชุดเดิมชุดหลักนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนเลยก็คืออาจจะเป็นโอลิเวอร์สคิปมาแทนแฮร์รี่วิงจากพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับ คือส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะพอใจกับฟอร์มแฮร์รี่วิงในในเกมที่แพ้มูร่าที่ผ่านมา ซึ่งผมก็เห็นด้วยที่จะเอาโอลิเวอร์สคิปมา เล่นเป็นตัวจริง เพราะว่าผมคิดว่าแกขยันแล้วก็มีลูกหนักมีลูกตัดเกม แล้วก็สามารถพาบอลขึ้นไปได้ดีในระดับหนึ่งอาจจะไม่เท่าฮอยเบียร์แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งดีกว่าแฮร์รี่วิงอ่ะเพราะว่าเกมอย่างเงี้ยผมคิดว่าเบิร์นลี่น่าจะมาเล่นเกมรับแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูผู้เล่นกันหน่อยก็คือผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสนะครับกองหลัง สาม ตัวเป็นเบนเดวิด เอริกไดเออร์ แล้วก็ดาวิซอนซานเชสนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นเซอร์โยเลกิลอนกับเอเมอร์สันรอยัลนะครับที่เป็นตัวหลักตอนนี้ กองกลาง สอง ตัวเป็นปีไอเอมิลฮอยเบียร์แล้วก็โอลิเวอร์สคิปตัวรุก สาม ตัวมีซอนฮึงมินลูคัสมูราแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ คือถ้าถามว่านัดเนี้ยยากสำหรับเราไหมอะโมเมนตัมด้วยอะไรด้วยผมมองว่าค่อนข้างยากเพราะว่าโอเคแหละเราเพิ่งแพ้เกมกลางสัปดาห์มา ส่วนทางเบอร์ลี่เองเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมาเกมรับ เพราะว่าหนึ่งแต้มในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญกับเขามาก เพราะเขาอยู่ในโซนตกชั้น ตอนเนี้ยสเปอร์อยู่ที่ เจ็ด ของตาราง แล้วก็เบอร์ลี่อยู่อันดับที่ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อย head to head ที่ผมดูตอนนี้คือเราไม่แพ้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นัดหลังสุดเราไม่แพ้เลยนะ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ด้วยซ้ำ คือสถิติเราค่อนข้างกินขาดกับเบอร์ลี่ แต่ถามว่าประมาทเบอร์ลี่ได้ไหมอ่ะไม่ควรประมาทผมคิดว่ามีโอกาสที่จะโดนประตูด้วยซ้ำเพราะว่าแน่นอนว่าจุดเด่นของเบอร์ลี่คือลูกกลางอากาศ เพราะว่าเขามีแบบคริสวูดหน้าเป้าตัวสูงอย่างเงี้ยซึ่งเราก็มีปัญหากับลูกกลางอากาศหรือลูก set piece มาพอสมควรหลายๆนัดนะที่ผมดูเนี่ยคือถ้าดวลกันตัวต่อตัวเนี่ยผมคิดว่านักเตะเบอร์ลี่ไม่ค่อยได้มีความเร็วเท่าไหร่สำหรับนัดนี้ แต่ว่าน่าจะกินกองหลังสเปอร์ยาก แต่ที่จะเสียเปรียบก็คือลูก set piece ถ้าเราปล่อยให้เขาได้เล่นลูกเตะมุมเยอะหรือลูก set piece ที่สามารถแบบลุ้นทำประตูได้เลยเนี่ย อันเนี้ยค่อนข้างที่จะอันตราย โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าฟอร์มนักเตะของชุดจริงอ่ะยังถือว่ากลางๆนะไม่ได้แบบดีเวอร์หรือดีอะไรเงี้ยในในในคอนเต้เข้ามา ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันอยู่ในช่วงการปรับตัว คอนเต้เพิ่งแพ้ไปหนึ่งนัด ถ้าถ้าพูดกันในตัวเลขครับ มันอาจจะดูไม่ไม่แย่เท่าไหร่ แต่ถ้าพูดกันในความรู้สึกคือเราไปแพ้แบบมูร่าอย่างเงี้ย ซึ่งนักเตะที่เราเอาลงไปก็ถ้าถ้าพูดถึงชื่อชั้นไม่ได้พูดถึงฟอร์มนะ คือมันคนละเรื่องกันเลย ซึ่งผมมองว่าควรทำได้ดีกว่า ซึ่งคราวนี้พอกลับมาในพรีเมียร์ลีกแน่นอนว่าความเข้มข้นมันสูงกว่า แล้วก็ความยากความเขี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเราจะติดลูกประมาทไม่ได้ แล้วก็เอาจริงๆอ่ะผมคิดว่านักเตะที่ฟอร์มยังไม่ได้ดีมากนะ ก็คือซอนฮึงมิน อันเนี้ยผมคิดว่าเขาอาจจะดูเงียบไปหน่อยในยุคคอนเต้ หรือยังปรับตัวกับการเล่นระบบหลัง สาม แผน สาม สี่ สาม เนี่ยยังไม่ค่อยถนัดหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้นะว่าปรับตัวได้หรือไม่ได้ หรือว่าได้หน้าที่ใหม่หรือว่าคอนเต้ให้เล่นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า คือผมรู้สึกว่าแกอันตรายน้อยลงในการเลี้ยงจี้หรือแบบแต่แต่หาพื้นที่ยังดีเหมือนเดิมแต่แบบลูกเลี้ยงจี้หรือลูกตัดเข้าในและและซัดประตูเนี่ยผมคิดว่าแกมีน้อยลงในยุคคอนเต้นะเห็นได้ชัดเลย อาจจะเป็นเพราะยุคนูโน่มันมีแกคนเดียวที่สามารถแบกเกมรุกได้แกอาจจะดูเด่นเกินไปอะไรหรือเปล่าเงี้ยแต่ผมคิดว่าซอนฮึงมินยังยังไม่ top form เท่าที่ควรอาจจะแบบฟอร์ม drop อยู่ในช่วงฟอร์ม drop อาจจะต้องรอแกเค้นฟอร์มเก่งออกมาอีกทีหนึ่งส่วนเกมนี้ผมมองว่ายังไงซะก็ต้องสามแต้มครับเกมนี้เพราะว่าด้วยสถิติเบิร์นลี่และฟอร์มการเล่นของเบิร์นลี่ในในซีซั่นนี้ยังยังไม่ค่อยดีมากนัก แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเราชนะเกมนี้ได้โมเมนตัมที่จะขึ้นไปลุ้น top four มันจะมีอีกครั้งหนึ่งคือแบบได้ลุ้นเต็มตัวเลย แต่ถ้านัดเนี้ยสะดุดหรือได้แค่หนึ่งแต้มผมมองว่า อาจจะมีผลระยะยาวกับทีมเราด้วยแบบสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแพ้กลางสัปดาห์มาก็ถือว่าแบบสาหัสพอสมควร แล้วก็เหมือนคอนเต้จะเริ่มเข้าใจสเปอร์ที่แท้จริงแล้วว่าสเปอร์ที่แท้จริงเป็นยังไง เพราะว่าก็เจอดอกในการเจอมูล่าเข้าไปก็ถือว่าหนักเหมือนกัน ก็สำหรับนัดนี้นะครับ ทุกท่านก็ลองมาเดาสกอร์กันว่าจะจบเท่าไหร่ ส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะแบบ สองศูนย์ หรือแบบสเปอร์เฉือน สองหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยถ้าทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกด Subscribe แล้วก็ยอดวิวทุกยอดวิวมากนะครับผมตกใจมากยอดวิวล่าสุดถือว่าเยอะพอสมควรก็ถือว่าขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ก็เจอกันคลิปหลังเกม เดี๋ยวผมจะมาดูว่าเกมนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่า เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ